คืบหน้าคดีพ่อฆ่าลูกยัดกระสอบฝังดินบนเนินเขาพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาเพื่อแย่งลูกสะใภ้มาเป็นภรรยา ล่าสุดนายอรุณปลอดแก่นทองผู้ต้องหาฆ่านายชาญชัยปลอดแก่นทองลูกชายยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.นาหม่อมและมีท่าทีอ่อนเพลียหลังถูกพนักงานสอบสวนเค้นสอบตลอดคืนส่วนการสอบพยานแวดล้อมทั้งภรรยาและน้องชายของผู้ตายภรรยานายอรุณผู้ต้องหาทั้งหมดให้การตรงกันว่าปมฆ่าอำพรางเกิดจากนายอรุณไปมีสัมพันธ์กับลูกสะใภ้ทำให้เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทและขู่ฆ่ากันให้ตายเบื้องต้นนายอรุณถูกแจ้ง2ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพขณะที่วันนี้ตำรวจได้ประสานชุด EOD ขึ้นไปบนเขาที่เป็นจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาอาวุธมีดที่ใช้ปาดคอหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจนำมาประกอบสำนวนคดีโดยในวันพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสงขลาสำหรับนายอรุณตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับและต้องโทษมาแล้ว2ครั้งในคดียาเสพติดและพยายามฆ่าค่ะ